คุณแม่งามทิพย์เผยคลิปน้องวันใหม่ เนตรนารีน้อยขอบ่นเรื่องนี้ ยกให้เป็นครอบครัวอารมณ์ดีอีกหนึ่งครอบครัวที่มักจะมีโมเมนต์ความอบอุ่นปะปนไปด้วยความน่ารักของคนในครอบครัวออกมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยๆสำหรับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ของพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์กับน้องๆหน่องธนาพัฒน์คุณแม่งามทิพย์และสมาชิกตัวน้อยอย่างน้องวันใหม่ ล่าสุดน้องวันใหม่เปิดเทอมแล้วพี่ชายทั้ง3คนและคุณแม่ก็ผลัดกันทำหน้าที่รับส่งน้องวันใหม่โดยวันนี้คุณแม่มารับเองพอเจอหน้าลูกสาวก็ถามว่าวันนี้สนุกไหมเสียงจากเนตรนารีน้อยบ่นว่าสนุกแต่เสื้อร้อนมากเลยเพื่อนๆบ่นกันทั้งห้องเอ็นดูทำไมชุดเนตรนารีต้องใช้ผ้าหนาด้วยนะจะเป็นยังไงเราตามไปชมคลิปกันเลยจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
ไหน สวัสดีแม่ทำไง อ๋อเหรอ อุ้ย เป็นไง สนุกไหมเนตรนารี
สนุกค่ะแต่เสื้อร้อนมากเลย บ่นทั้งห้องเลย คนบ่นหมดเลย
อืมใช่ ทำไม ชุดเนตรนารีผ้าถึงหนามาก
ใช่
อืม แล้วเนตรนารีวันนี้ให้ทำอะไรบ้าง
เปล่าค่ะแค่ประชุมกองอย่างเดียว
อืม โอ้พี่ภู